<laughs> ง่วงนอนเหรอคะอิ่มแล้วง่วงเหรอดีทุกคนช้อนอันนี้ดีมากเลยนะมันเป็นซิลิโคนนี่อย่างนี้ เนี่ยถ้าเราเผลอปึ๊กเข้าไปในปากมันก็ ข้าวใครเนี่ยข้าวน้องเหรอ อ้าว บายค่ะ bye bye อ่ะ bye bye เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเหลือเหลือหนึ่งคำจะกินหรือเปล่าไม่รู้ ก็หมดอ่ะกินน้ำเองละอ่ะ อิ่มค่ะ จ้าจ้า อ่ะ ไปนอนกันไหมอิ่มแล้วไปนอนกันไหมคะ นี่คือ เนื้อปลานึ่งเมื่อวานแล้วก็ข้าวตุ๋นนะคะ นี่คือ นี่คือใครคะ นี่คือน้องไกด้าที่หิวมากเลยค่ะ อ่ะ ร้อนนิดๆอุ่นนิดๆอร่อยไหมคะ ดูนะว่าจะกินหมดไหมนี่ ดูนะ ค่ะดูนะ อ่ะ อ่ะ อ่า อร่อยไหมคะ เนื้อปลาทับทิมนึ่งเมื่อวานนึ่งใส่เกลือนิดเดียว ข้าวตุ๋นเละๆ กินเพลินละค่ะข้าวแบบเนี้ย ถ้าเป็นข้าวสวยก็จะใช้เวลาเคี้ยวนานหน่อย ใช่ นี่คือข้าวแบบเหมือนโจ๊กนั่นแหละ เหมือนข้าวโจ๊กอ่ะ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  อ่ะ ก็เป็นอีกวันที่ไม่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อนอีกแล้ว นะคะ จิบน้ำนิดนึงค่ะไอ อืม ไปต่อไปต่อไปต่อ ไม่ช้าไปเหรอคะป้อนช้าไปเหรอ อืม ข้าวใครเนี่ยข้าวน้องเหรอ อ้าว เอาตกโต๊ะ ดิฉันช้าไปใช่ไหมคะ ฮะ ดิฉันป้อนคุณเกด้าช้าไปเหรอคะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะ นะคะ จ้าจ้า อ่า เอาอีกคำหนึ่งค่ะคุณเกด้าอุปูด นี่ทุกคนช้อนอันนี้ดีมากเลยนะมันเป็นซิลิโคนนี่อย่างนี้ เนี่ยถ้าเราเผลอปึ๊กเข้าไปในปากมันก็ไม่แทงนะเออมันก็ไม่แทงปากนะ หนูจะเอาช้อนเหรอกินให้เสร็จก่อน กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาช้อนไปเริ่มอิ่มแล้วล่ะค่ะอืมเริ่มอิ่มอ่ะ อ่ะใส่น้ำอีกนิดนึงค่ะ นะ น้ำอีกนิดนึง อืม หิวน้ำนั่นเอง นี่ก็เกือบจะหมดแล้วนะเนี่ย เหลืออีกประมาณสองช้อนก็หมดแล้วค่ะ น่าจะอิ่มแล้ว เอาอีกไหมคะ หนูอีกไหมคะ อีกคำไหมอ่า อีกคำไหมลูกอ่ะ อ่า อิ่ม อิ่ม บอกแม่ก่อนว่าอิ่มค่ะ อิ่มค่ะ เหลือ เหลือหนึ่งคำ จะกินหรือเปล่าไม่รู้ ก็หมด อ่ะ กินน้ำเองละ อีกคำหนึ่งสิลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ หมดละ อ่า อุ้ย อืม หมดเกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลย เก่ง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 ทำไงเกละ เก่ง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  เก่ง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  ลูกทำเก่งเก่งได้ ลูกทำได้ เก่ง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  โอเค จบละมื้อนี้ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ หนึ่งมื้อผ่านไป บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อิ่มดูอิ่ม ดูคนอิ่มนะ ดูคนอิ่ม ดูคนอิ่ม อ่า ไปแล้ว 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 ไปแล้ว